สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ชาวราศีเมถุน ถือได้ว่าเป็นราศีที่สามของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ก็คือคนคู่ ชาวราศีนี้เป็นคนที่เฉลียวฉลาด เป็นคนที่อ่อนไหว และเป็นคนขี้สงสัยช่างซักถามนะครับ ชาวราศีนี้มีสิ่งที่สนใจเต็มไปหมด และมีความชำนาญเป็นอย่างมากในการเข้าสังคมชาวราศีเมถุนนะครับ เป็นนักแสดงออกถึงจุดยืน ถึงบุคลิกภาพที่แตกต่างอย่างเปิดเผย และเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณเป็นอย่างมาก ท่านจะไม่มีวันแน่ใจได้เลยว่า ท่านกำลังเผชิญหน้ากับคนแบบไหนลักษณะแบบไหนของชาวราศีนี้อยู่นะครับ เพราะเขามีหลายด้าน และชาวราศีเมถุนชอบเข้าสังคม ชอบการแต่งกายชอบการสื่อสารนะครับ เขาเป็นคนที่พร้อมจะสนุกในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะเป็นคนเคร่งขรึมหรือเอาการเอางานเป็นอย่างมากได้เช่นกันนะครับ สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับ ชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับ ดวงดาวต่างๆได้เปลี่ยนทิศทางมันส่งผลดีแก่ชาวราศีเมถุนนะครับ จะทำให้พวกท่านนะครับ เดือนนี้มีโอกาสมีโชคลาภที่โดดเด่นเข้ามานะครับ ดวงในเรื่องของการเงินจะปังขึ้นเป็นอย่างมากนะครับ เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาตัวท่านมากกว่าหนึ่งหรือสองช่องทางนั่นเองนะครับ ชาวราศีเมถุนถือได้ว่าในช่วงกันยายนนี้นะครับเป็นช่วงจังหวะดวงชะตาของท่านจะมีความโดดเด่นเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะหากใครที่คิดจะลงทุนนะครับ เพื่อเก็งกำไรในระยะยาวหรือระยะสั้นนะครับ ในช่วงนี้มีโอกาสมีความโชคดีเข้ามาให้ท่านได้มองเห็นจังหวะที่จะทำกำไรได้สูงมากนะครับ จงเชื่อในความรู้สึกตัวเอง จงเชื่อใน sixth sense ตัวเองนะครับ ลางสังหรณ์คิดว่ามันใช่ล่ะ ตัวนี้ต้องใช่ ลงทุนตัวนี้ล่ะยังไงก็ต้องได้กำไร ก็ให้ ลุยเต็มที่นะครับ เพราะโอกาสที่ท่านจะได้เงินมาจากตรงนี้ค่อนข้างสูงมาก เรียกได้ว่าเป็นจังหวะของชีวิต เป็นจังหวะของดวงดาว มีอิทธิพลจะส่งผลให้ตัวชาวราศีเมถุนในช่วงนี้นะครับ เกิดความโชคดี เกิดโชคลาภเข้ามาแบบที่ท่านไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ เรียกได้ว่ามีโชคเข้ามาแบบฟลุกฟลุก มีโชคเข้ามาแบบไม่คาดฝันนั่นเองนะครับ สำหรับชาวราศีเมถุนที่ไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะครับ ที่เดินทางไปต่างประเทศ เดินทางไปต่างจังหวัดในช่วงเดือนนี้นะครับ มีโอกาสก็ลองเสี่ยงดูนะครับ จากการเดินทางของท่านนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นหมายเลขตั๋วเครื่องบินนะครับ หรือ อ่า หมายเลขการจองโรงแรมหรืออะไรต่างๆ ก็ลองเอามาซื้อนะครับ เพื่อมีโอกาสนะครับ เพราะว่าท่านก็จะมีความโชคดีจากการเดินทางเช่นกันนะครับ อันนี้คือความโชคดีในเรื่องของการเงินนะครับ ในเรื่องของการงานชาวราศีเมถุนอาจจะมีความสับสนมีความวุ่นวายนะครับ เนื่องจากว่าเดือนนี้แหละท่านมีโชคจะมีการเปลี่ยนแปลงงานเก่างานใหม่มันจะมาพร้อมกัน มันจะมารวมกันเป็นข้าวต้มมัดเลยนะครับ ทำให้ท่านนั้นนะครับ ต้องใช้สมาธิต้องใช้วุฒิภาวะใช้ skill ของตัวท่านในการจัดการให้มันเรียบร้อยให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับ แต่ชาวราศีเมถุนจัดการได้อยู่แล้วที่สำคัญอย่าเพิ่งสติแตก อะไรที่มันเข้ามาเยอะๆ ขอให้ใช้สติเข้าไว้นะครับ แล้วท่านจะก้าวผ่านปัญหาทุกอย่างได้ เรียกได้ว่าปัญหามาไม่ใช่ปัญหาของท่านมันแค่ เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆมันไม่เกินความสามารถของชาวราศีเมถุนนะครับ เอาละครับ ชาวราศีเมถุนถ้าฟังมาถึงช่วงนี้แล้ว คำทำนายนี้มันมีกำลังใจมันดี มันมีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะครับ เพื่อให้ชาวราศีเดียวกับท่านนั่นแหละ ได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนั่นเองนะครับ ถ้าเขาฟังแล้วเขาได้เอาคำแนะนำนี่แหละไปปรับใช้กับชีวิตเขาแล้วมันเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ มันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกัน สุดท้ายก่อนจากอาจารย์ก็ขออวยพรให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านจงโชคดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงินความรักนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ